อีกระจอก ทั้งแม่ทั้งลูกเลยกระจอก ทำไมถึงกระจอกนะเหรอทำไมไม่กล้าพูดเอง อีสำลีก็เหมือนกัน ส่งไปส่งข้อมูลไปให้เขาทำไม ส่งข้อมูลไปให้ปอบอีเหลืองทำไม พูดเองสิ มึงมีปากมึงบอกแล้วว่ามึงเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว มึงทำไมไม่พูดล่ะ ยอมรับความจริงกันบ้าง ในสิ่งที่พวกมึงเป็น ทำไมต้องส่งข้อมูล แล้วปอบอีเหลืองก็เหมือนกันไม่ได้ ไม่ได้ส่งข้อมูลให้ ไม่ได้ส่งข้อมูลให้แล้วมึงรู้จากมึงรู้มาจากไหนอีควาย เรื่องยาย ถ้าถ้าไอ้ฉันไม่ตั้งคำถามมันก็ไม่ได้หรอกอืม แล้วใครไปทำแล้วเขาไปทำอะไรให้หนู เออหนู ฉันก็จะมีคำถามออกไปแบบนี้ อีสำลี แม่มึงไปทำอะไรให้ล่ะ แม่มึงไปทำอะไรให้แล้วเนี่ยเหรอบอกว่าไม่ได้ส่งข้อมูล แล้วที่สำคัญนะ ข้อมูลในศาลไม่มีใครรู้ แล้วหมาตัวไหนล่ะส่งไปนู่นเศษฝรั่งนู่น ไหนบอกว่าไม่ได้ส่งเนี่ยแหละสิ่งที่กูเชื่อ พี่คนที่เขาไปอ่ะเขาพูดน่ะ ลูกมึงส่งไปให้ มึงยอมรับบ้าง อย่ากระจอก ไหนอวดเก่งกันนักหนา อย่ากระจอกสิ ไหนว่าเก่งไม่สร้างภาพ ไม่ตอแหล อีสำลีไหนมึงบอกว่ามึงไม่สร้างภาพ อืมในสิ่งที่มึงพูดน่ะ ทำไมมึงกระจอกจังวะ หาว่าครอบครัวกดดันให้มึงจะต้องเอาผัว ที่ติดคุกติดตาราง มึงยอมรับความจริงให้ได้ก่อนในสิ่งที่มึงพูด ไม่มีใครบังคับไม่มีใคร กดดันมึงเลยมึงวิ่งเจ้นไปกับเขาทำไมมึงไม่พูดล่ะ อมพนำไว้ทำไม แล้วถ้ามึงไม่ส่งข้อมูลให้นะอีเศษฝรั่งมันจะรู้ได้ไง อย่าบอกนะว่ามึงไม่ได้ส่ง มันนั่งทางใน รู้เรื่องในศาลน่ะ มึงโทรไปร้องห่มร้องไห้ร้องหาพ่อมึงเหรอ ปกป้องมึงบอกว่ามึงออกมาปกป้องคนที่ให้ความอบอุ่นกับมึง มึงเชื่ออย่างนั้นเหรอ มึงเชื่ออย่างนั้น ให้มันคบกันให้มันถึงปีเหอะ แล้วแต่ก่อนล่ะ ไอ้ไหลปกป้องมึงมึงไม่เห็นออกมาปกป้องเลย เพราะอะไร เพราะมึงอิจฉาไง อิจฉายอดอิจฉายอดไลค์ ความอิจฉามึงไม่อยากให้ใครได้ดีเกินมึงหรอก คนที่เขาอยู่กับมึงอ่ะเขารู้ดีแล้วมึงไม่ต้องแถนะ ว่ามึงไม่สร้างภาพ มึงไม่สร้างภาพเลย สร้างภาพเป็นคนดีน่ะไม่ได้สร้าง อยู่กันมาเกือบจะห้าปีแล้ว รู้นิสัย แล้วมึง มึงร้องไห้หาพระแสงอะไรอืมแค่ต้นยางมันเป็นแผลแค่นั้นน่ะมึงร้องทำไม มึงก็สร้างภาพให้มึงเป็นผู้โดนกระทำ โดนเขากลั่นแกล้งกลั่นแกล้งรังแกโดนผัวกลั่นแกล้ง โดนกระทำ มึงก็ร้องไห้ แล้วเหมือนกันกับแม่นอกไส้มึง ร้องไห้หาพระแสงอะไร ทำไมไม่โยนทิ้งเลยเสียดายทำไม ขนมเอ่ยวายเอ่ย ลองเก็บไว้ทำไม เก็บไว้ทำไมคะ เห็นไหมไอ้ไหลทำเป็นตัวอย่างน่ะ ทิ้งเลยถ้าไม่ต้องการน่ะทิ้งเลย มึงผิดตั้งแต่มึง มึงหิวอ่ะ มึงหิวของพวกนั้นน่ะ มึงไม่เคยได้กิน แม้แต่พริกผง มึงยังประหยัดเลยอีควาย